สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ วิทยากรและก็ที่ปรึกษาด้านการเกษตรกลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจครับทำไมเกษตรกรต้องหันมาใช้อาหารเสริมพืชฮอร์โมนพืชหรือผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมการเกษตรกลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ที่เราจะพูดถึงนี้นะครับมีความสำคัญต่อการเกษตรอย่างไรช่วยเหลือเกษตรกรได้อย่างไรบ้างแน่นอนครับว่าเกษตรกรเนี่ยจะต้องเจอปัญหาต่างๆในการทำการเกษตรปัจจุบันนี้เราพบปัญหาที่เกษตรกรเจออย่างหนักเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของราคาปุ๋ยแพงครับต้นทุนที่สูงขึ้นถือว่าเป็นอุปสรรคแรกเลยที่เกษตรกรเจออยู่ณเวลานี้นอกจากต้นทุนที่สูงขึ้นผลผลิตก็ได้น้อยเป็นเพราะอะไรครับสภาพแวดล้อมเปลี่ยนใช่ไหมครับสภาพดินเสื่อมโทรมสภาพอากาศก็ไม่สามารถควบคุมได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกษตรกรพบครับตามมาด้วยสุขภาพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยปัจจุบันเกษตรกรใช้สารเคมีเยอะมากครับทำให้ส่งผลต่อสารพิษตกค้างต่างๆตัวเกษตรกรเองมีปัญหาสุขภาพระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงสารพิษตกค้างลงสู่สภาพแวดล้อมบอกได้เลยครับว่าอันนี้ถือว่าเป็นผลกระทบที่น่ากลัวจริงๆและที่สำคัญครับปัจจุบันนี้การทำการเกษตรเนี่ยเน้นไปในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของอาหารมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่มาจากการทำการเกษตรผลผลิตที่มีความปลอดภัยได้รับความสนใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศและก็ต่างประเทศถือว่าเป็นความมั่นคงทางด้านอาหารครับที่จะต้องมีความปลอดภัยมากขึ้นดังนั้นกลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ช่วยให้เกษตรกรนะครับสามารถทำการเกษตรแบบปลอดสารพิษได้มากขึ้นสามารถทำให้เกษตรกรเข้าสู่การเป็นเกษตรอินทรีย์ได้อย่างง่ายๆซึ่งในตอนต่อไปเราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ในแต่ละตัวว่าช่วยให้เกษตรกรมีผลลัพธ์อย่างไรตอบโจทย์ได้ทั้งการส่งเสริมการสร้างความต้องการให้กับเกษตรกรได้หลากหลายมิติรวมถึงการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรได้ทุกรูปแบบติดตามตอนต่อไปครับเราจะมาเรียนรู้กันว่ากลุ่มผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี แต่ละตัวช่วยให้เกษตรกรมีผลลัพธ์อย่างไรบ้างและวิธีการใช้อย่างไรติดตามไปกับเราครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ